แอคติโนไมซีทที่ก่อโรคในคน โดยในส่วนของสไลด์นะคะ จะประกอบด้วยเนื้อหาดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ลักษณะของแอคติโนไมซีทที่ก่อโรคในคน สอง ความสำคัญของแอคติโนไมซีท สาม ชนิดของแอคติโนไมซีทที่ก่อโรคในคน สี่ กลไกการเกิดโรคจากแอคติโนไมซีท และ ห้า การแพร่ระบาดของเชื้อโรค ลักษณะของแอคติโนไมซีท แอคติโนไมซีทเป็นแบคทีเรียแกรมบวก มีลักษณะโคโลนีเป็นเส้นสาย แตกแขนง และมีการสร้างสปอร์คล้ายกับเชื้อรา โดยที่โคโลนีจะมีขนาดเล็กและไม่แผ่ลาม คุณสมบัติเด่นของแอคติโนไมซีทมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นแบคทีเรียแกรมบวก มีผนังเซลล์หนาและมีเปปติโดไกลแคน สอง พบได้ในดินและน้ำ มีบทบาทในการย่อยสลายสารอินทรีย์ สาม สามารถสร้างสารทุติยภูมิและผลิตสารปฏิชีวนะได้ สี่ บางชนิดก่อโรคทั้งคนและสัตว์ ความสำคัญของแอคติโนไมซีทที่ก่อโรคในคน แอคติโนไมซีทบางชนิดก่อโรคในมนุษย์ได้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเชื้อที่อยู่ตามปกติในร่างกาย แต่ว่าสามารถทำให้ร่างกายติดเชื้อได้เมื่อมีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ซึ่งแอคติโนไมซีทมีความสำคัญทางการแพทย์ เนื่องจากทำให้เกิดการติดเชื้อที่รังสีได้ยาก โดยในการวินิจฉัยโรคที่มาจากแอคติโนไมซีทจะทำได้ยาก เพราะจะมีอาการไม่เฉพาะเจาะจง เช่น ไอเรื้อรัง การติดเชื้อแอคติโนไมซีทจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการที่มีความจำเพาะเจาะจง และต้องใช้ยาติดต่อกันเป็นเวลานานในการรักษา และในบางกรณีที่มีฝีขนาดใหญ่จะต้องมีการผ่าตัดฝีออกร่วมด้วยค่ะ ชนิดของแอคติโนไมซีทที่ก่อโรคในคน โนคาเดียเป็นสกุลแบคทีเรียแกรมบวก มีรูปร่างแท่งและย้อมสีได้ไม่ดี มีเอนไซม์คาตาเลสโดยจะสร้างเส้นใยแตกแขนงเป็นเม็ดที่ทนต่อกรดได้บางส่วน แบคทีเรียชนิดนี้เป็นจุลินทรีย์ในช่องปาก การติดเชื้อโนคาเดียส่วนใหญ่เกิดจากบาดแผลผ่านช่องเปิดเยื่อบุผิวหรือการสูดดมแบคทีเรีย ในส่วนของความรุนแรง แบคทีเรียชนิดนี้ก่อโรคที่มีความรุนแรงต่ำ ส่วนใหญ่มักเกิดจากการติดเชื้อฉวยโอกาสในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง โดยปัจจัยในการก่อโรคได้แก่ เอนไซม์คาตาเลสและซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทส และมีปัจจัยสำคัญที่ทำให้เชื้อก่อโรคของโนคาเดีย คือเชื้อที่ชื่อว่าเทรฮาโลสไดไมโคเลส ซึ่งพบได้ในแบคทีเรียสกุลไมโคแบคทีเรียม โดยสารพิษนี้ทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อฝ่อตัวค่ะ การวินิจฉัยโรค สายพันธุ์ที่พบได้บ่อยที่สุดคือ โนคาเดียบราซิเลียนซิส โนคาเดียไซเรียนซีจอเจียคา โนคาเดียฟาซินิกา โนคาเดียโนวา และโนคาเดียแอทรอย โดยเชื้อเหล่านี้สามารถทำให้เกิดโรครุกราน โรคปอดบวม โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ซึ่งประชากรส่วนใหญ่มักติดเชื้อโนคาเดียในลักษณะเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบและฝีหนองในสมอง การรักษานะคะในผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อโนคาเดียต้องใช้ยาปฏิชีวนะร่วมกับการบำบัดด้วยยาปฏิชีวนะซัลโฟนาไมด์ส่วนใหญ่มักเป็นไตรเมโทพริมซัลฟาเมทอกซาโซล โดยมักจะใช้มิโนไซคลินแทนเมื่อไม่สามารถให้ซัลฟาได้ค่ะ ชนิดของแอคติโนไมซีทที่ก่อโรคในคนชนิดต่อไปก็คือแอคติโนไมซีทค่ะ มักพบร่วมกับเหงือกต่อมทอนซิล ฟัน และอาจพบในลำไส้และช่องคลอด ช่องทางเข้าที่พบบ่อยที่สุดคือโรคปริทันทรวงอก โรคปอดที่เกิดจากการสำลักสารคัดหลั่งจากช่องปากช่องท้อง โดยการติดเชื้อมักแพร่จากบริเวณหลัก สันนิษฐานว่าเกิดจากการแพร่เชื้อทางเลือดนั่นเองค่ะ การวินิจฉัยโรคสามารถตรวจหาเชื้อโรคได้โดยใช้กล้องจุลทรรศน์และการเพาะเชื้อจากเสมหะหนองหรือชิ้นเนื้อ เพื่อตรวจทางห้องปฏิบัติการ การทดสอบทางกายภาพเช่นการเอ็กซเรย์ทรวงอก มักทำขึ้นตามผลการตรวจในหนองหรือเนื้อเยื่อจุลินทรีย์จะปรากฏเป็นเม็ดกำมะถันที่มีลักษณะเฉพาะ หรือเป็นกลุ่มของเส้นใยแบคทีเรียที่แตกแขนงและไม่มีกิ่ง เซลล์หนองและเศษซากที่พันกันล้อมรอบด้วยเส้นใยใส รูปกระบอกที่แผ่รังสีและหักเหแสง การรักษาผู้ป่วยโรคแอคติโนไมโคซิสส่วนใหญ่ตอบสนองต่อยาปฏิชีวนะ แต่โดยปกติจะตอบสนองช้า เนื่องจากเนื้อเยื่อแข็งมาก และแผลมีลักษณะไม่มีหลอดเลือด จึงต้องรักษาต่ออย่างน้อย แปด สัปดาห์ และบางครั้งนานมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง ปีจนอาการและสัญญาณจะดีขึ้น โดยปกติแล้วเพนิซิลลินจีขนาดสูงจะให้ผลดี และมีการขยายขอบเขตการใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อครอบคลุมเชื้อโรคอื่นๆที่เพาะจากแผลได้ค่ะชนิดของแอคติโนไมซีทที่ก่อโรคในคนชนิดต่อไปก็คือไมโครแบคทีเรียมค่ะ เชื้อโรคในสกุลนี้รวมถึงการก่อเชื้อโรคที่ทราบกันว่าทำให้เกิดโรคร้ายแรงในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมทั้งวัณโรคเนื่องจากสกุลนี้มีผนังเซลล์ที่มีชั้นนอกเป็นไขมันขี้ผึ้งที่อุดมไปด้วยกรดไมโคลิกในปริมาณสูงค่ะ และยังเป็นแบคทีเรียที่อาศัยออกซิเจนไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และสามารถเติบโตได้โดยใช้สารอาหารเพียงเล็กน้อยค่ะ ในส่วนของการวินิจฉัยโรคจะมี สอง วิธีที่ใช้กันทั่วไปที่สุดในการสร้างภาพแบคทีเรียที่ทนกรดเหล่านี้ให้ปรากฏเป็นสีแดงสดบนพื้นหลังสีน้ำเงิน ได้แก่การย้อมซีเกรเนลสันและการย้อมคินยุนที่ดัดแปลงจากการย้อมของไฟ โดยจะใช้เพื่อระบายสีเซลล์ของไมโครแบคทีเรียมเลอเพลให้เป็นสีชมพูบนพื้นหลังสีน้ำเงิน ในขณะที่เชื้อไมโครแบคทีเรียมบางชนิดอาจใช้เวลานานถึง แปด สัปดาห์ในการเจริญเติบโตของคนที่มองเห็นได้จากตัวอย่างที่เพาะเลี้ยง แต่สายพันธุ์ที่มีความเกี่ยวข้องทางคลินิก ส่วนใหญ่มักเติบโตภายใน สี่ สัปดาห์แรกค่ะ กลไกการเกิดโรคจากแอคติโนไมซีท หนึ่ง Entry หรือการเข้าสู่ร่างกายนะคะ แอคติโนไมซีทเป็นแบคทีเรียที่อยู่ตามธรรมชาติในร่างกายของมนุษย์ โดยเฉพาะในช่องปาก ลำไส้ และอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิง และเชื้อสามารถเข้าสู่เนื้อเยื่อและก่อโรคได้เมื่อเกิดภาวะที่เอื้อต่อการติดเชื้อเช่น การบาดเจ็บของเยื่อบุ สอง Proliferation and spread หรือการเจริญเติบโตและแพร่กระจาย เมื่อเข้าสู่เนื้อเยื่อเชื้อจะเริ่มเจริญเติบโตและก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนหนองเรื้อรัง และเชื้อสามารถแพร่กระจายไปยังอวัยวะใกล้เคียงหรือเข้าสู่กระแสเลือดไปยังปอดสมองหรืออวัยวะภายในอื่นๆได้ค่ะ สาม Tissue damage and immune response หรือการทำลายเนื้อเยื่อและการตอบสนองของร่างกาย การติดเชื้อแอคติโนไมซีทและโนคาเดียทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันพยายามกำจัดเชื้อ การอักเสบอาจนำไปสู่การทำลายเนื้อเยื่อโดยรอบและก่อให้เกิดพังผืด ระบบภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะ ที เอช หนึ่ง response และแมคโครฟาจบทบาทสำคัญในการควบคุมเชื้อ แต่หากภูมิคุ้มกันอ่อนแอเชื้ออาจแพร่กระจายได้ง่าย สี่ Outcome of infection หรือผลลัพธ์ของการติดเชื้อนะคะ หากไม่ได้รับการรักษาเชื้ออาจแพร่กระจายและทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังหรือฝีที่อวัยวะต่างๆ การรักษาหลักคือการใช้ยาปฏิชีวนะเป็นเวลานาน เช่นพวกเพนิซิลลินค่ะ หัวข้อสุดท้ายก็คือการแพร่ระบาดของเชื้อโรคค่ะ การแพร่ระบาดของโนคาเดีย โนคาเดียเป็นสิ่งมีชีวิตที่พบได้ทั่วไปในสิ่งแวดล้อม โดยทำหน้าที่ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ และพบได้ในดิน ดินเหนียว ฝุ่น พืช ปุ๋ยหมัก น้ำจืดและน้ำเค็ม และสิ่งแวดล้อมอื่นๆ โรคโนคาเดียเป็นโรคที่พบได้ไม่บ่อยนัก แม้ว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในมนุษย์และสัตว์ทั่วโลก การติดเชื้อตามธรรมชาติในสัตว์เลี้ยงอาจได้รับจากการหายใจ การกิน การติดเชื้อผ่านเข้าไปในเต้านม หรือผ่านผิวหนังที่มีบาดแผล การเกิดโรคและเชื้อโนคาเดียอาจต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ โดยได้รับอิทธิพลจากกลยุทธ์การจัดการสัตว์และปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม โนคาเดียเป็นสาเหตุของโรคเต้านมอักเสบจากสิ่งแวดล้อมในวัวและสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็ก การแพร่ระบาดของแอคติโนไมซีทโดยสายพันธุ์ที่พบการติดเชื้อในคนได้แก่ แอคติโนไมซีท อิราลี แอคติโนไมซีท เนสลันดี แอคติโนไมซีท วิสโคซัส และแอคติโนไมซีท โอดันโทเลติคัส ซึ่งโดยธรรมชาติจะอาศัยอยู่ภายในร่างกายบริเวณช่องปาก โพรงจมูกหรือช่องคลอด โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆ แต่ว่าหากเชื้อผ่านเข้าสู่เยื่อบุอวัยวะ ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อที่คอยปกป้องอวัยวะ ดังกล่าวก็อาจก่อให้เกิดการติดเชื้อตามมา โดยปัจจัยดังต่อไปนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงของการติดเชื้อแอคติโนไมโคซิสมากขึ้นได้ หนึ่ง การติดเชื้อที่คอและใบหน้าอาจเกิดจากฝีในช่องปากหรือฟันผุจากการผ่าตัดภายใน การบาดเจ็บบริเวณใบหน้าหรือช่องปาก สอง การติดเชื้อที่ปอดเป็นผลจากการสำลักอาหารทำให้เชื้อแบคทีเรียก่อโรคติดเชื้อที่บริเวณปอด สาม การติดเชื้อในช่องท้องอาจเกิดจากไส้ติ่งอักเสบและแตกในช่องท้อง การผ่าตัดช่องท้องหรือการรับประทานสิ่งแปลกปลอม สี่ การติดเชื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานหรือท้องน้อยมักเกิดในผู้ที่ใส่ห่วงอนามัยนานเกินกำหนด สุดท้ายนะคะ การแพร่ระบาดของไมโครแบคทีเรียมค่ะ เชื้อไมโครแบคทีเรียมทูเบอร์คูโลซิสนะคะ สามารถแฝงตัวอยู่ในร่างกายของมนุษย์ได้นานหลายสิบปีหลังจากการติดเชื้อครั้งแรก ทำให้สามารถแพร่กระจายไปยังผู้อื่นต่อได้ มีปัจจัยก่อโรคหลายประการ ซึ่งแบ่งได้เป็นการเผาผลาญไขมันและกรดไขมันโปรตีนเยื่อหุ้มเซลล์ สารยับยั้งแมคโครฟาจโปรตีนไคเนส โปรตีนเอส โปรตีนตัวขนส่งโลหะและตัวควบคุมการแสดงออกของยีน โดยสามารถทำให้เกิดโรคเรื้อนไมโครแบคทีเรียมที่ไม่ใช่โรควัณโรคได้ค่ะ โครงสร้างจำเพาะนี้ทำให้เพนิซิลลินไม่มีประสิทธิภาพ จึงต้องรักษาด้วยยาปฏิชีวนะหลายชนิดเพื่อขัดขวางการถอดรหัสและการสังเคราะห์โคเอนไซม์เอค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอจนจบค่ะ